ช่องนี้ผีดุ
เจ้าป่า ตอนที่ 80 บทประพันธ์โดย ลูกคนเดียว แสดงและบรรยายโดย นุไอศูนย์และเก๋พิพัทรา เสียงฟ้าคำรามครั่นครืนราวกับเสียงหัวเราะ ฟ้าแลบแปลบปลาบสายฟ้าเป็นประกายพาดผ่านอย่างน่ากลัว อัคนีเงยหน้ามองยอดไม้ซึ่งสั่นไหวจนมองดูคล้ายจะหักโค่นจากแรงลม เขารีตาอย่างหนักใจเหลียวมองคนอื่นก็มีสีหน้าและท่าทางไม่แตกต่างกันนักขณะนี้ทุกคนลงมายืนอยู่ในทางชันอันตรายไกลเกินกว่าจะย้อนกลับไปได้แล้ว เอายังไงครับผู้ช่วย สุภฤกษ์ป้องปากตะโกนถามแข่งเสียงฝน ไปต่อครับพี่เราไม่มีทางเลือกแล้ว เขาตอบหนักแน่นลูกน้องคนสนิทผงกหัวรับแล้วเลี้ยงตัวเองอย่างระมัดระวังบนทางดินที่เริ่มเละและลื่น ผู้ช่วยหนุ่มหันไปยิ้มให้กับทุกคนอย่างปลุกปลอบใจแล้วก้าวเท้าตามช้าๆ ครึ่งชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็ลงมาจนเกือบจะถึงครึ่งทางของเส้นทางหฤโหด ครั้งหนึ่งวิโรธก้าวพลาดจนทำให้ตัวเองลื่นไถลมาชนเอาชาญชัยซึ่งเดินนำหน้าให้ล้มกลิ้งตามไปด้วยนักวิจัยสัตว์ป่าหนุ่มทั้งคู่แหกปากโวยวายด้วยความตกใจปะปนไปกับความกลัวรุดอัคนีและสุภฤกษ์หันมาเห็นภาพนั้นพอดีเพื่อนสนิทของเจรกาตัดสินใจฉับพลันเขาคว้าแขนของวิโรธเอาไว้ได้แรงโน้มถ่วงของโลกกระชากให้รุดแทบจะหลุดลอยตามร่างกายหนักอึ้งของวิโรธไปแต่เขาก็ยันตัวและใช้พละกำลังทั้งหมดของตัวเองหยุดยั้งการตายคู่นั้นลงได้ในที่สุด ส่วนชาญชัยเหมือนจะดวงซวยกว่าเพื่อนอัคนีกับสุภฤกษ์คว้าร่างของเขาไว้ไม่ทันนักวิจัยสัตว์ป่าหนุ่มจึงกระเด้งกระดอนไปตามทางด่านชันจนเนื้อตัวถลอกปอกเปิกทว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีแฝงอยู่สุดท้ายชาญชัยก็ถูกหยุดยั้งไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่ก่อนจะหลุดลอยออกจากทางด่านเพียงไม่กี่เซนติเมตรทั้งคณะถอนหายใจอย่างโล่งอกแล้วจึงรีบตรงเข้าไปดูชายหนุ่มอย่างระวัง นักวิจัยสัตว์ป่าหนุ่มนอนร้องครวญครางท่ามกลางเม็ดฝนที่เหมือนจะหนาหนักขึ้นร่างกายหลายส่วนมีบาดแผลเลือดไหลซึมเจรกาทรุดตัวลงสำรวจอย่างถี่ถ้วนหล่อนเงยหน้าสบตากับหัวหน้าคณะที่แสดงอาการเป็นห่วงอย่างชัดเจน เป็นยังไงบ้างล่ะ
เท่าที่ดูเบื้องต้นถือว่ายังโชคดีค่ะ มีแค่แผลถลอกกับฟกช้ำภายนอก
ชายสูงวัยปาดน้ำฝนบนใบหน้าแล้วถามอาการกับตัวคนเจ็บ พอไหวไหมชาญชัย นักวิจัยสัตว์ป่าหนุ่มผงกหัวรับช้าๆไหวครับ ถ้างั้นก็แข็งใจอีกนิดนะใกล้จะถึงหุบผีไพรแล้วละ ครับ ชาญชัยรับคำจากนั้นอัคนีจึงหันไปสั่งการกับประสิทธิ์ซึ่งเดินปิดท้ายขบวน พิสิทธิ์ฝากดูชาญชัยด้วยนะครับพี่ ได้ครับผู้ช่วย ไม่เกิน10 นาทีต่อมาทุกคนก็กลับเข้ามาอยู่ในเส้นทางอันจะนำลงสู่หุบผีไพรอีกครั้งด้วยร่างกายที่มอมแมมและเปียกโชกมากกว่าเดิม คณะสำรวจแรดผ่านความลำบากทุลักทุเลของเส้นทางมหาโหดที่ลื่นแสนลื่นและชันแสนชันมาอีกเกือบ1 ชั่วโมงเต็มๆหลายคนหกล้มคลุกคลานจนตัวเปื้อนดินโคลนเป็นแผลถลอกปอกเปิกตามๆกัน จนกระทั่งเหลือระยะทางอีกประมาณ300 เมตรก็จะบรรลุถึงที่ราบภายในหุบผีไพรนั่นเองรุดก็จับความผิดปกติได้ก่อนเป็นคนแรก ขั้นแรกเขามองเห็นเงาดำๆกระโจนผ่านแวบหลบไปมาตามแนวพงไพรข้างทางก่อนจะมองเห็นชัดเจนถึงลายสีดำบนพื้นสีเหลืองต่อมาเขาเริ่มสังเกตเห็นเงามนุษย์เดินเร็วๆผ่านไปมาอยู่หลังแนวต้นไม้ ชายหนุ่มหยุดยืนแล้วพยายามมองหาอย่างตั้งใจทว่าครั้งนี้เขากลับไม่เห็นสิ่งใดรุดได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจขณะก้าวนำทางต่อไป ไม่ใช่เพียงแค่ลูกชายนายพรานที่จับสังเกตถึงสิ่งผิดปกติได้อัคนีเองก็ไม่แตกต่างกันนักเขามั่นใจว่า 2-3 ครั้งที่เห็นเงาของเสือโคร่งตัวมหึมา กระโจนหลบหายหลังแนวหมู่ไม้ เมื่อพิจารณาจากขนาดตัวและรูปร่างอันคุ้นตานั้นแล้วผู้ช่วยหนุ่มก็มั่นใจว่ามันคือไอ้โคร่งมหากาฬที่คอยรังควานคณะสำรวจในความคุ้มครองของเขามาโดยตลอดนั่นเอง อัคนีพยายามสอดส่ายสายตาเพื่อป้องกันคนของเขาส่วนภายในหัวสมองก็ครุ่นคิดหาวิธีการรับมือเจ้าเสือปีศาจเขารู้ดีว่าตอนนี้เขาตกเป็นรองมากขนาดไหนทั้งมีดอาคมและกระสุนอาคมก็ถูกขโมยไปด้วยฝีมือของวินไทยนักโบราณคดีหนุ่มเจ้าเล่ห์ ผู้ช่วยหนุ่มเงยหน้ามองท้องฟ้ามืดดำและลอบถอนหายใจอย่างหนักใจฟ้ากำลังทดสอบการแก้ปัญหาของเขาอยู่ใช่ไหมขอทีเถอะฟ้า ครั้งนี้หนทางแก้ปัญหาของเขามันช่างตีบตันเสียเหลือเกิน เดินฝ่าพายุฝนอีกไม่ถึง100 เมตร ทุกคนก็จะพ้นจากความอันตรายของขุนเขามรณะแล้ว พวกเขาทั้งหมดก็ต้องหยุดยืนนิ่งงัน เมื่อมองเห็นร่างในชุดสีดำสนิทปกปิดใบหน้า ทว่ากลับเรืองรองด้วยรัศมีสีเหลืองอ่อนประหลาด ร่างมนุษย์นั้นยืนเงยหน้าหันมองมาทางคณะสำรวจแรด ในตาคู่นั้นแวววาวกล้าแข็งผิดไปจากมนุษย์ทั้งหลาย และถึงจะอยู่ไกลจนเกือบ100 เมตร ทุกคนก็ยังสัมผัสได้ถึงความชิงชังและเย็นชาอำมหิตที่ส่งผ่านออกมาจากดวงตาและร่างกายของมนุษย์ประหลาดผู้นั้น เจ้าป่า เสียงใครสักคนครางออกมาอย่างสยดสยอง ส่วนอีกหลายคนก็อดขนลุกชันด้วยความหวาดกลัวไม่ได้ กระทั่งดร.ดิลกผู้ซึ่งไม่เคยเชื่อถือเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ก็ยังอดหวั่นไหวไปกับเหตุการณ์เบื้องหน้าไม่ได้ มีเพียงแค่3 คนเท่านั้นที่ยังคงคุมสติไว้ได้อย่างมั่นคง ไม่ได้หวั่นไหวหรือหวาดหวั่นไปกับการปรากฏตัวของเจ้าป่า หนึ่งหญิงสองชาย เจรกา อัคนี และรุดนั่นเอง เจ้าป่ายังคงหยุดยืนนิ่ง ไม่ได้ขยับส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายแม้แต่น้อย เขาเพียงใช้สายตาจับจ้องและกวาดผ่านใบหน้าของทุกคนก่อนจะหยุดยั้งลงยังดวงหน้าซีดเซียวของวิโรธ เมื่อนั้นเองรอยยิ้มเหี้ยมๆจึงผุดจับริมฝีปาก เจ้านั่นเอง เสียงนั้นไม่ได้ดังหรือข่มขู่ แต่กลับสร้างความตื่นตระหนกให้แก่นักวิจัยสัตว์ป่าหนุ่มได้เป็นอย่างมาก ถึงเวลารับกรรมของเจ้าแล้วเจ้าหนุ่ม เจ้าต้องไปกับข้า อัคนีเดินไปขวางหน้าวิโรธเอาไว้และสบตากับเจ้าป่าอย่างไม่หวาดหวั่น ส่วนรุดเองก็ยืนคุมเชิงอยู่ด้านหน้าของทุกคน ลูกชายนายพรานกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน คุณพากฤษดาไปใช่ไหม ผู้ช่วยหนุ่มถามเสียงดัง เจ้าป่าเหลือบมองเขาอย่างสนใจ โอ้ เจ้านั่นเอง เจ้ามนุษย์ผู้มีดวงชะตาแข็งกร้าว เจ้ามนุษย์ผู้กล้าหาญ ข้ายังไม่ลืมคืนนั้นของเจ้าและข้าหรอกนะ เจ้าป่าหยุดเว้นระยะเล็กน้อย เจ้าถามว่าข้าเป็นคนพาคนของเจ้าไปอย่างนั้นหรือ ถูกต้อง ข้าพาวิญญาณบาปของมันไปลงทัณฑ์ มันควรได้รับโทษแบบที่มันควรจะได้รับ เหมือนกับไอ้หนุ่มคนนี้ เจ้าป่าเบนสายตาไปสำรวจใบหน้าซีดขาวด้วยความหวาดกลัวของวิโรธอีกครั้ง นักวิจัยสัตว์ป่าหนุ่มถอนกายอย่างลืมตัว อัคนีกระชากปืนพกขึ้นมากำแน่น ถึงรู้ว่าอาวุธของเขาไม่มีประโยชน์ในการจัดการกับสิ่งเหนือธรรมชาติที่กำลังเผชิญอยู่แม้แต่น้อยเลยก็ตาม ผมขอให้คุณคืนกฤษดามา แล้วหลังจากสำรวจแรดจนเสร็จเรียบร้อย เราจะกลับออกไปและไม่กลับเข้ามาในป่านี้อีกเลย เจ้ากำลังต่อรองหรือขอร้องข้าล่ะ เจ้ามนุษย์ ผมกำลังทำความตกลงกับคุณ ไม่ใช่ทั้งการต่อรองและขอร้อง อัคนีตอบเสียงเรียบ สายตาแน่วแน่ของเขายังคงจับจ้องร่างกายในชุดสีดำสนิทนั่น เจ้าป่าเหมือนจะผงกหัวเล็กน้อย สมแล้วที่เจ้าคือคนในคำทำนาย กล้าหาญเหมือนเคยนะเจ้ามนุษย์ ถ้าหากว่าข้ายอมรับข้อเสนอของเจ้าล่ะ ผมและคนของผมก็จะรีบทำงานให้เสร็จแล้วกลับออกไปทันที แล้วถ้าข้าเองก็มีข้อเสนอเหมือนกันล่ะ คุณต้องการอะไร เจ้าป่าหัวเราะเบาๆ <laughs> ข้าต้องการมัน ข้าต้องการวิญญาณของเจ้าหนุ่มนั่น หลังจากนั้น ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปตามที่พวกเจ้าต้องการ อัคนีเหลือบมองวิโรธซึ่งในขณะนี้เขาตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวราวกับลูกนกตกน้ำผู้ช่วยหนุ่มกล่าวปลอบใจเบาๆแล้วส่ายหน้าปฏิเสธข้อเสนอของผู้ดูแลผืนป่า ไม่มีทางผมจะไม่ยอมให้คุณเอาวิโรธไปได้หรอก ข้าคิดไว้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องไม่ยอม แต่ถึงเจ้ายอม ข้าเองก็คงไม่ยอมเหมือนกัน ข้ากับเองมันอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกเจ้ามนุษย์ เจ้าป่าจ้องใบหน้าคมสันของอัคนี ข้าจะไม่ยอมให้พวกเอ็งออกไปจากป่าแห่งนี้แม้แต่คนเดียวเจ้าพวกมนุษย์ชั่วช้า สิ้นคำพูดของเจ้าป่าลมฟ้าซึ่งดูเหมือนจะสงบลงชั่วคราวก็กลับรุนแรงขึ้นมาอีกจนทุกคนแทบจะทรงตัวไม่ได้ต้นไม้รอบด้านพัดไหวราวกับจะหักโค่นได้ตลอดเวลาฝนตกกระหน่ำจนแทบมองไม่เห็นกันและกันหันไปทางไหนก็มีเพียงสายฝนขาวโพลนเสียงหัวเราะของเจ้าป่าดังกึกก้องผ่านเสียงฟ้าฝนมันสะเทือนเลื่อนลั่นจนแก้วหูแทบจะแตกทะลุถัดจากนั้นเพียงไม่นาน ก็มีเสียงพยัคฆ์คำรามดังสะท้านตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนอย่างหวาดกลัวปนตกใจและเจ็บปวดของวิโรธอัคนีหันมองทางที่นักวิจัยสัตว์ป่าหนุ่มเคยยืนอยู่เขาจึงได้เห็นภาพที่สยดสยองที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตลำคอของวิโรธอยู่ในคมเขี้ยวของเจ้าเสือร้ายเลือดแดงฉานไหลรินจนพื้นดินบริเวณนั้นแดงเถือกเสือปีศาจสะบัดร่างของนักสำรวจสัตว์ป่าสองสามครั้งแล้วเอี้ยวสะบัดขึ้นพาดหลังก่อนจะกระโจนหายเข้าไปในดงทึบ อัคนีสาดกระสุนตามไปสองนัดทั้งที่รู้ดีว่าไม่มีประโยชน์ จบตอนที่ 80 โปรดติดตามเจ้าป่าตอนต่อไปได้เร็วๆนี้ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ แล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ